สวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok EXE นะครับ ตอนนี้อยู่กับพ่อค้าพลอยจาก Shanks Channel นะครับ ตอนนี้ผมก็มาเก็บเลเวลที่ High Ox นะครับ เลเวลตอนนี้ก็ 90 เป๊ะๆเลย เป็นพ่อค้าสาย AG อย่างแท้จริงนะฮะ สำหรับช่วงก่อนปีใหม่ผมเอาขวาน 2 อันนะครับ ขวานแสนแพง 2 อันไปหวดเล่นๆนะ ปรากฏว่า มันแหกทั้ง 2 อันเลย ก็ถือว่า ไม่มีดวงเลย แล้วก็เอา กั๊กคุงโบอีก 10 อันครับ ไปเจาะรู ปรากฏว่าไม่ติดสักอันหนึ่งเลย มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย คนดวงซวยขนาดนี้ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ มา test ขวาน critical เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ขวานอันนี้เป็นขวานออกบวก5นะครับ 4 รู ใส่การ์ด เป็นนี่นะครับ Shoulder Skeleton นะครับ เป็น ขวาน SS นั่นเองครับ 4 ใบเลย ซึ่งถ้าเกิดแอดใส่การ์ด SS อย่างนี้เนี่ย มันน่าจะติดคลิรวมมากๆ แล้วเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับว่า พ่อค้าเนี่ย ถ้าใส่ SS 4 ใบหรือว่าเยอะขนาดนี้เนี่ย แล้วก็ มีลักด้วย 30 มันจะติดคลิบ่อยขนาดไหน แล้วก็ความแรงมันประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวดูเอาเองแล้วกัน นี่นะครับ เป็นพ่อค้าสายคลินะครับ ASPD ตอนนี้ 189 นะฮะ ตอนนี้เราไม่มี AB นะครับ นี่นะครับ อัตราการติด Critical มันก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับอาชีพแอฟเนี่ย มันก็สู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันก็ติด ไม่บ่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับอันเก่าเนี่ย อันเก่าก็คือขวานบวก7แล้วก็ใส่การ์ด SS 2 ใบ 1 งูดำแล้วก็ 1 การ์ด damage น่าจะโอเคกว่าเยอะแล้ว ลองสังเกตดูนะครับ สำหรับใครอยากเล่นพ่อค้าสาย critical หรือว่า คิดจะทำขวาน CSS เนี่ย test ให้ดูเลยว่าเป็นยังไง แถมไปด้วยแถมก็คือ luck 30 อันนี้ขนาดอัพ luck 30 นะครับเนี่ย มัน ก็ยังติด ไม่บ่อยเท่า อาชีพแอดเลย สำหรับใคร อยากพิเรนลองทำแบบผมก็ทำได้ฮะ แต่ว่าบอกได้เลยว่า อัตราการติด critical มันก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มากไปกว่านี้ แล้วก็ damage มันก็จะน้อยนิดนึงครับ เพราะว่า ขวานของเราเนี่ยมัน damage น้อยอยู่แล้วแถม บวก 5 แล้วก็ไม่มีการ์ดที่เพิ่ม damage เลย มันก็คงได้ประมาณนี้นะ นี่ครับก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่ก็ถือว่าพอเก็บเลเวลได้นะครับ ไม่ได้เลวร้ายอะไรเท่าไหร่ นี่ฮะ อุ้ยเยอะครับ เยอะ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 ครับ เยอะครับ โอเค เราได้ steel มาด้วย1แผ่นนะ สำหรับใครที่คิดจะเล่นพ่อค้าสายคลิเนี่ยบอกได้เลยว่า เล่นได้ครับ แต่มันก็ ไม่เหมาะกับอาชีพเท่าไหร่ ถ้าเกิดอยากจะคลิจริงๆ คลิแท้ๆเนี่ยก็ไปเล่นแอดดีกว่า นะจ๊ะ น่าจะ เหมาะกว่าเยอะเลย นี่นะครับ เห็น มองตีนะครับ ก็ มองยังตีโหดกว่า พ่อค้าสายขี้นะ แต่ก็ถือว่าฆ่ามอนได้ไวเหมือนกันนะครับ สำหรับขวานอันนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวจะ ส่องให้ดูนิดนึงมันเขียนว่า ใช้ได้ตั้งแต่เลเวล 3 ขึ้นไปนะครับอาชีพ นี่นะฮะโนวิดก็ใช้ได้แล้วก็นักดาบแล้วก็พ่อค้านะครับแล้วก็ assassin สำหรับใครที่จะปั้น super novice เนี่ย เอาขวานอันนี้ไปใช้ได้นะครับมัน ค่อนข้างโอเคเลยมี SPD ด้วยแถม damage ก็ค่อนข้างโอเคนะครับใช้ได้ตั้งแต่เลเวล 3 เลย แล้วก็ เวลาตีไปเนี่ยมันก็ จะมีคลิกรัวๆอย่างเงี้ย ผมว่าสนุกดีนะครับ <laughs> ใครจะปั้น super novice รอ patch เนี่ย ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าจนมากๆนะครับ ไปเที่ยวปีใหม่มาก็ได้เล่นนิดๆหน่อยๆยังไม่ได้หาเงินอะไรกับเขาเลย โอเคครับตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นกันไปบ้างนะครับว่า พ่อค้าสายขี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับยังไงก็ ใครอยากจะเล่นก็ ลองคิดทบทวนดูนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าผมว่า ไปซื้อขวานธาตุใช้ยังจะดีกว่านะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองใช้ขวานธาตุตีให้ดูนะครับเป็นขวานธาตุน้ำแล้วก็ใส่หมวกงู ลองดู damage นะครับนี่ฮะ 1,300 ดีกว่า อันเมื่อกี้เยอะเลย ยังไงก็ใครมีตังค์เหลือๆเนี่ยก็ทำไว้เล่นได้ครับแต่ถ้าเกิดจะเล่นสายขี้จริงๆเนี่ย แนะนำให้ไปเล่นแอดเหมือนเดิมดีกว่านะครับ แล้วก็ จะมีขวานอีกอันหนึ่งที่ทำมาใหม่ เดี๋ยวตีให้ดูก่อนปิดคลิปแล้วกันนะครับ ขอไปเคลือบน้ำสักนิดหนึ่ง โอเค นี่นะครับเป็นขวานบวก7ตังก็ไม่เหลือแล้วนะตอนนี้ อ้าวทำไมไม่เอาล่ะ โอเค โอเคครับลองดูนะครับ ว่าขวานคลิกกับขวาน damage อันไหนมันโอเคกว่าเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแล้วกันนะครับว่า ขวาน damage อันนี้เนี่ยมันดีกว่าหรือเปล่ากับสายคลิเมื่อกี้ ลองดู SPD นะครับ189นี่นะครับ ตีไม่กี่ทีมันก็ตายแล้ว นี่ฮะ นี่นะครับลองดูนะครับ ดีกว่ากันเยอะนะครับถ้าเกิดจะเล่นพ่อค้าเนี่ยก็ ควรจะเล่นสาย damage ดีกว่านะฮะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ใครที่ ถามเข้ามาเรื่องขวานคลิก็น่าจะได้คำตอบแล้วว่า มันก็ประมาณเท่าที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ <laughs> โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ากิลนะครับก็ กระซิบเข้ามาได้นะครับทักแชทมาเลยพ่อค้าพลอยตัวนี้นะครับออน ช่วงเย็นๆทุกวันเลยฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ